ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นครับผมนะฮะอันนี้ก็งั้นขอขอบคุณครับผม ผู้เป็นสมาชิกตั้งแต่คนที่เข้ามาใหม่คนที่เข้ามาต่ออายุหรือว่าคนที่เพิ่ง เป็นอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นสมาชิกเบื้องต้นครับผม ส่วนผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มี 3 คนได้แก่ AK 303 Channel The Tom TNT TH แล้วก็ ห้องดนตรีกุสุปชัยผมยังไงก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงทุกคนที่ยังเป็นผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงกันอยู่นะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะแล้วก็15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、2秒、3秒と長く止められるようになった。今では5秒は止めていられる。時が止まっているのに5秒と考えるのはおかしいが、とにかく5秒ほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。100年前は血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้จะทำคลิปของผมนะฮะ พาชม Minecraft เวอร์ชัน1.6.210.53 Beta ครับผมนะฮะ หรือ Minecraft เวอร์ชัน1.6.210 Build ที่ 3 แล้วผู้ชมฮะ เย่เย่ครับผมนะ ออกมาแล้วผมจะออกมาประมาณ2-3วันแล้วเนาะนะครับ ผมเพิ่งมาทำคลิปเพราะว่าจริงๆผมไปข้างนอกมาครับผมนะฮะเมื่อวานก่อนหน้านี้ครับผม โอเคทีนี้ ผมก็ขอไปเช็คส่วนของตัว setting กันสักหน่อยครับผมนะครับผมไปดูเป็นตัว patch note นั่นแหละครับผมนะฮะ How to play What's new ครับผมนะฮะมันคือ changelog แบบย่อครับผม หัวข้อเขียนว่า 1.6.210.3 Beta ครับผมข้างล่างเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ 1.6.210.3 Beta สำหรับใครที่ก็อ่าน changelog เต็มๆไปอ่านได้ที่ akms/minecraft beta แล้วก็หากว่าคุณได้พบเจอบั๊กก็ปลดไปยังไงที่ bugs.mojang.com แล้วก็ถ้าคุยอยากคุยพัฒนาเกี่ยวกับ beta คุยที่ช่อง #beta and bugs ก็ผมนะฮะ ในช่อง discord.gg/minecraft เนาะแล้วเขาก็มีบางส่วนให้ดูครับผมนะจะเป็นอันหลักเลยครับผมนะฮะอ่ะมีสี่อันเนาะแรกคืออัปเดตเกี่ยวกับ Snow Powder ครับผมนะ Powder Snow บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้วยครับผมนะครับแล้วก็ต่อมาที่ 2 ก็คือตอนนี้ครับผม Snow Block ตอนนี้ครับผมนะตอนนี้มีการมี particle effect ด้วยครับผมในขณะที่มี entity อยู่ข้างในเนาะแล้วก็อันที่3ครับผมมี effect ใหม่คือ effect freezing ครับผมนะฮะ effect ตัวแช่แข็งเนี่ย จะขึ้นมาครับผมในขณะที่เราไปอยู่ในSnow ขังอยู่ใน Snow Powder Snow ครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายผมก็เป็นส่วนของตัว Shulker Box ตอนนี้จะไม่เสียของครับผมในการลบสีออกอันนี้ให้ดูแล้วในคลิปที่แล้วเนาะนะครับทีนี้ คราวเขียนว่า เราคอยนำไว้คุณโปรดจำไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ พวกเราแนะนำให้คุณคอยสำรวจโลกไว้ก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย สำหรับผู้เล่นใน beta เนี่ยสามารถที่จะเล่นกับผู้เล่นไอ beta build เดียวกันเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้ในขณะอยู่ใน beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วมได้ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ผู้เล่น Xbox One กับ Windows 10 สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่แอป Xbox Insider Hub ครับผมนะครับนี่นะอันนี้ก็ไปส่งตัว Patch Note ครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้เราก็จะไปส่งตัว Marketplace กันก่อนผู้ชมครับเพราะช่วงนี้มันมีอีเวนต์อยู่เนาะนะครับนี่นะฮะไปเช็คอีเวนต์ใหม่ครับผม นี่ Community Free Celebration ครับผมนะครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นหน้าที่2เนาะนะครับนี่นะฮะตอนนี้ก็ผ่านไป2วันก็มีตัว รองเท้าไก่ครับผมนะครับ นี่ปีกไก่เนี่ยปีกไก่ครับผมมีปีกไก่นี่ปีกผมได้ปีกไก่มาผู้ชมแล้วก็รองเท้าผมนะฮะเป็นเท้าไก่นะฮะ เอาเลยว่าอย่างเฟียวนะครับคิดว่าสุดท้ายน่าจะเป็นธีมไก่นี่เลยนะฮะธีมนี้จะเป็นธีมไก่เนาะนะฮะดูเชิงแล้วนะฮะอ่ะ แล้วก็ดูอีกครับผมมีอีกสามอีเวนต์ครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า มาน่าสนใจครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคดูของใหม่ก็น่าจะเป็นของเซตเดียวกับที่มากับช่วงเซตของไอตัวที่มาจากตัวเต็มนั่นแหละครับผมนะฮะเพื่อใครสนใจก็มาเช็คได้ครับผมนะครับ skin pack ครับผม น่าจะเซตเดิมนะ skin pack น่าจะมีอัปเดตใหม่นะผมว่า104อันนะผมนะฮะต่อมา texture pack นะครับอันนี้ก็ เหมือนจะมีอันใหม่ป่ะหรือจะเป็นของเดิมครับผมนะฮะแต่ว่าเหมือนมีการเอา texture pack ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะผมนะเขาก่อนมีไม่กี่อันอันนี้คือเอามารวมแล้วผมนะที่มีใน ขายเนาะนะครับ ทีนี้ครับผม new trending นะฮะอยากดู free content หน่อยครับผมจะไปดู free content หน่อยนะจ๊ะ โอเค free content เหมือนจะไปอยู่ล่างๆเลยป่ะเนี่ยนะฮะนี่ education ครับผมนะครับนี่ก็มี เหมือนกับของไอ้นี่แหละครับผมของที่มาพร้อมกับตัว เต็มที่เคยดูไปครับผมนะครับ อันนี้บิตคอยน์ผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บนี่นะประมาณนี้ครับผมนะฮะดูแต่งพวก skin pack หน่อยครับผมนะครับจะเหมือนเดิมไหมนะฮะ โอเค skin pack รู้สึกว่าจะมีของใหม่เป็นของธีมคริสต์มาสแล้วผมมีหมวกซันต้าครับผมนะฮะอ่ะอันนี้เสื้อซาวนาดูแล้วเนาะนะครับ จูลีบอร์ดอันนี้จะหมดแล้วมีแค่หมวกซันต้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้เอา skin ผมก่อนนะผู้ชมไปฮะแบบนะ นี่เรื่องอื่นเพิ่มเติมหน่อยผู้ชมจะดูของตัวโอนครับผมนี่ skin ผมนะฮะไอ emote อันนี้ emote ครับผมนะครับนี่นะฮะ emote ครับผมนี่ emote นะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว เอาผมก็มี2อันก็มีส่วนของตัว เหมือนเดิมก็ผมมีลายโฟลเดอร์แล้วก็ลายปกติครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ในส่วนของตัว Play Beta ครับผมนะครับปึ๊บนี่นะฮะก็มี World ครับผมนะครับก็มี Create เนี่ยก็จะมี2ตัว ตั้งค่าผมของตัว Cape and Clip Update ที่ไม่มีในตัวเต็มก็ผมนะฮะอ่ะเนาะ แล้วก็ Friend ก็นี่มีคน on อยู่แต่เราไม่น่าเข้าได้เพราะว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน200เนาะแล้วก็ดูเซิร์ฟเวอร์หน่อยเซิร์ฟเวอร์อยากรู้ว่าเราเข้าได้ไหมนะฮะอ่ะ The Hive เดี๋ยวผมปึ๊บ โอเคเข้าไม่ได้ครับผมเซิร์ฟอัปเดตนะฮะก็คือเซิร์ฟนี้ เราไม่สามารถที่จะเข้าเล่นระหว่าง200กับ210ได้ครับผมนะฮะอ่ะเสียดายเนาะนะครับโอเคทีนี้ครับผมจะลอง สร้างโลกใหม่แล้วพาไปดูฟีเจอร์ใหม่ๆหน่อยครับผมนะครับปึ๊บ ครีเอทีฟก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับแล้วก็ผมปรับ ไอเนี่ยเอาผมไอตัว นี่มันท่อเปิดคลิปเป็นคลิปครับผมนะว่าใช้งานคลิปเป็นคลิปฟีเจอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ ผมปรับเป็นก่อนแล้วกันแล้วก็ create world เลยผู้ชมนะฮะ โอเคจะเข้ามาแล้วผมนะครับนี่นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะ ลองทดสอบบุกของใหม่หน่อยครับผมเขาบอกฟีเจอร์ใหม่เอาเพิ่มเข้ามาครับผมอย่างแรกคือกับ Snow Powder เนาะนะฮะ Snow Powder ตอนนี้จะไม่ได้อยู่หน้านี้แล้วเนาะนะครับจะย้ายไปอยู่หน้าอื่นครับผมนะฮะหน้าที่มันย้ายก็คือมันไปอยู่หน้านี้คือตรงนี้ครับผมนี่คือ Snow Powder Bucket ครับผมนะคือมันตักในถังครับผมจะไม่ได้เป็นบล็อกแล้วผมวิธีการใช้ก็คือวาง ปุ๊บนี่ก็จะวางเป็น Snow Powder ครับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ตักออกได้ครับผมนะครับนี่นะฮะปุ๊บปุ๊บนี่อันนี้มันไม่ใช่การทุบแล้วมันเป็นการตักนะฮะ ก็อยากให้รู้ไว้กับพวกตัว Snow Powder เนาะนะครับนี่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ข้างในเนี่ยได้เอฟเฟกต์ใหม่ผู้ชมครับเอฟเฟกต์ที่เขาเพิ่มมาใหม่เนาะ นี่มีข้างในครับผมปุ๊บ อันนี้ในครีเอทีฟผมไม่เป็นไรเนาะนะครับลองอยู่ใน survival ผู้ชมอยากลองดูผู้ชมครับ ทับ game mode 0ตอนนี้ผมอยู่มีเอฟเฟกต์แล้วก็หัวใจผมมีเอฟเฟกต์เป็นไอ้นี้ด้วยครับผมนะฮะแล้วค่อยลดไปเรื่อยๆครับผมนะฮะโอ้ บอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวผมนะฮะนี่แล้วก็ถ้าเกิดผมอยู่ข้างนอกก็ออกมาข้างนอกครับผมข้างในอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับผมนี่ยังไม่เป็นไรเนาะนะครับต้องรอดูสักพักหนึ่งผู้ชมครับนี่จะมีหน้าไอ้น้ำแข็งขึ้นมาครับผม นะฮะแล้วผมจะแช่แข็งผู้ชมบอกเลยว่าอย่างเท่นะฮะ นี่ผมจะดูแช่แข็งแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โอ้ แล้วผมจะเดินช้าลงด้วยครับผมนี่ก็เป็นอัปเดตใหม่ครับผมของตัวSnow Powder ว่าตอนนี้มันเพราะเขาก่อนที่มามันเหมือนมันไม่มีอะไรไงใช่ไหมนี่ก็ตักได้ครับผมนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะทีนี้ นอกจากนี้เขามีการอัปเดตพวก AI อะไรต่างๆโดยเช่น AI ของตัวแพะเนี่ยครับผมนะครับตอนนี้มันจะพยายามเดินหลบตัว Snow Powder แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองวาง ผมจะลองดูจะไปเก็บแบบหนึ่งผู้ชมฮะ โอ้ โดนแพะควิดโอ้ my god no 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 มามามา เดี๋ยวดูผู้ชมฮะมันจะวิ่งไม่หาผมผู้ชมผมจะวาง ป้องกันไว้ผู้ชม มาดิมาดิ มาดิกาก โอ้ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้โอ้อะไรเมื่อกี้นะควิดเราเฉยเลย แหมไม่กล้าดิ นะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมผมเป็น survival วิธีทีกับผู้ชมผมจะลองอะไรฟีเจอร์ใหม่นะผู้ชมฮะ โอเคครับผมทับ game mode 1นะฮะทีนี้ผมจะลอง เอาอาหารของตัวน้องแพะเนี่ยครับผมมาครับผมจะล่อแพะมาให้มันเดินผ่าน snow powder จะดูเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคอาหารแพะนะครับแพะชอบไอ้นี่เนาะ มานี่แพะ นี่ครับผมมันจะเดินอ้อมนะฮะเห็นไหมฮะมันจะไม่ยอมเดินผ่านมาเนี่ยทั้งที่มันเดินผ่านเนี่ยผ่านเนี่ยมามันจะใกล้กว่าแต่ว่าเห็นไหมฮะ มันไม่ยอมเดินผ่าน Snow Powder เว้ยนะฮะไม่อัปเดตใหม่กับ AI ของตัวแพะนี่แหละเอาผมนะฮะอ่ะ จริงๆก็เป็นม็อบอื่นก็จะมีอัปเดต AI เพิ่มเติมแล้วก็ม็อบที่เข้าไปอยู่ข้างในก็จะโดนเอฟเฟกต์เข้าไปด้วยเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะเอาผมที่ผมจะให้ดูในเวอร์ชันนี้ก็โอเค ก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมนะฮะใครต้องการอ่าน Changelog ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับ คลิปขอตัวลาครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย